ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ จะมารีวิวมีดนะครับ นะฮะ ครับ ความยาวนะครับ 11 นิ้วครึ่งนะฮะเล่มนี้นะครับ ความกว้างนี่ ความกว้าง เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ฮะแต่ว่า ไม่ถึง 2 นิ้วนะฮะ ครับ สันนี้หนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับเล่มนี้บางนะครับ ด้ามนะฮะ ครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ นะฮะ นะครับ เป็นมีดเดินป่านะครับ ใช้งานหนักไม่ค่อยเหมาะนะฮะเพราะว่า มันเป็นมีดขนาดเล็กนะครับ ไม่เหมาะกับการ ใช้งานหนักนะครับ เพราะว่าเหมาะสำหรับการ ไปตกปลานะครับ ตัวนี้นะฮะ อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่นะฮะตัวนี้เป็นมีดแคมป์นะครับ มีดแคมป์ เหล็กแหนบนะครับ ชุบน้ำนะฮะ ตอนชุบผม ถ่ายให้ดูแต่ว่ากล้องมันถ่ายไม่ได้ฮะมันมีปัญหาครับ เพราะว่า มันอยู่ใกล้เตาเวลาเราเผามัน ความร้อนมันกระทบมาใส่หน้าโทรศัพท์มันก็เลย ถ่ายไม่ได้นะฮะก็ขออภัยนะครับ ก็ นะครับ เห็นไหมเนาะครับ ฮะก็ผมก็รับไม่ได้รับนะฮะคือเอากระดาษทรายขัด เพราะว่า เวลาลูกค้า สั่งเวลาผมใส่กล่องเนี่ยถ้ามันคมเกินมันจะบาดกล่องนะฮะ ครับ ประมาณนี้นะฮะมีดแคมป์นะครับ ครับ สันนี้ตรงนะครับ นะฮะ ความยาว 11 นิ้วครึ่งนะฮะ 11 นิ้วครึ่งครับ ต่อไปนะครับ เล่มนี้นะฮะ จะเป็นอีเนปนะครับ มันไม่ค่อยชัดนะฮะมัน เป็นมืดๆนะครับ นะ ครับ ตัวนี้ความยาว 11 นิ้ว แต่ว่าความหนา ประมาณ 4 มิลนะครับ หนา 4 มิลกว้าง นี่ 2 นิ้วครับ นะฮะ สันหนา 4 มิล ด้ามไม้ประดู่เช่นเดิมครับ คือจริงๆมันสวยนะฮะแต่ว่า ผมถ่ายในตอนประมาณ 5 โมงฮะ มันสะท้อนมันก็เลยดูไม่ชัดนะฮะ นะครับ เห็นไหมเนาะครับ ครับ เป็นมีดย้ำนะฮะเป็นขนาดกลางนะครับ ไม่ใช่เล็กเป็นขนาดกลางนะครับ ก็งานชุดนี้นะฮะ ผมไม่ได้ทำฝักนะครับ เพราะว่าถ้าทำฝักนี้คือราคามันสูงนะฮะพอดีผมอยากให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถ แตะต้องได้นะครับ ถ้าทำฝักทำอะไรมัน คือราคามันจะสูง นะฮะ นะครับก็ เป็นมีดย้ำนะฮะอันนี้เป็น มีดเดินป่านะครับ นะฮะ ตัวนี้อีเนปครับ เล่มนี้เป็นมีดแคมป์นะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดู เพราะว่าดูแบบนี้มันย้อนแสงมันไม่ค่อยชัดนะฮะ นะครับ เห็นไหมเนาะ เนี่ยคม นะ คือการชุบนะครับชุบ พอดีเลยนะรับประกันนะครับ นะฮะ แต่ย้ำนะไม่เหมาะกับงานเกษตรงานสวน มันจะเหมาะกับ งานห้องครัวแล้วก็เดินป่านะครับฟันไม้ตามไม้ไผ่ไม้อะไรเนี่ยตามสบายนะฮะ นะเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วง เข้า ฤดูฝนแล้วนะครับเราก็ไปตกปลาเนาะ นะครับเดินป่าเดินห้วยอะไรนะฮะ ก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะเป็นขนาดกลางนะครับ ครับ นี่ มันย้อนแสงนะฮะ แบบนี้ครับ โอเคครับ ครับ คลิปนี้นะฮะผม คงไม่ได้ทดลองนะเพราะว่า พอดีผมกินส้มตำนะฮะ ส้มตำ เขาใส่ปลาร้าที่เป็นตัวนะฮะพอทีนี้ มันมีก้างนะฮะก้างมาติดคอตรงนี้ฮะมันไม่ออกครับ ผมก็เลยไม่มีอารมณ์มัน เนี่ยมันไม่ออกทำยังไงก็ไม่ออกนะครับ นะฮะ รอบแรกก็ กระดูกปลาทูนะครับติดตรงคอตรงนี้แหละฮะเดือนหนึ่งนะฮะกว่าจะออกนะครับ ไปใส่หมอไสยศาสตร์นะฮะ ทำน้ำมนต์ให้ดื่มก็ไม่ออกนะครับแต่เอาออกให้คนอื่นนะออกได้อยู่นะฮะผมแต่ เอาออกให้ตัวเองไม่ได้นะฮะใช้วิชาอาคมมัน เอาออกให้คนอื่นได้นะฮะแต่ เอาออกให้ตัวเองไม่ได้ครับ นะฮะ เนี่ยมันติดตรงนี้นะผมก็เลยไม่มีอารมณ์นะฮะมัน ก็ ถ้าใครมีวิธีเอาออกก้าง ปลานะฮะติดคอบอกด้วยนะฮะว่าเอาออกยังไงนะฮะ นะมัน เรียกว่าอะไรมันหนหวยนะฮะ มันรำคาญนะฮะเนี่ยเห็นไหมเวลาเราพูดมันเกะกะนะฮะ คือมันแทงแบบว่าลักษณะแบบ มันแทงแบบว่า จังหวะเรากลืนลงมันก็จะลงด้วยฮะ มันยิ่งทำให้ มันลึกนะฮะมัน สงสัยจะได้ไปหาหมอ ไสยศาสตร์นะฮะใช้ วิชาเอาออกนะครับ ทำน้ำมนต์แล้วก็เอาออกนะฮะ ครับ เดี๋ยวตอนจบจะถ่ายให้ดูเป็นรูปนะฮะมันจะได้ความชัดเจนนะฮะ แต่ผมบอกไว้เลยนะฮะงานงวดนี่สวยนะครับ ครับ แต่ตรงนี้ มันย้อนแสงนะฮะครับ เนี่ย ครับ ครับถ้าใครต้องการนะครับก็แอดไลน์มานะครับที่เบอร์หน้าจอนี้นะครับ ส่วนราคาผมก็ จะขึ้นไว้หน้าจอนะฮะติดต่อมานะครับ ก็ราคาก็ เป็นกันเองนะฮะไม่ถึงหลักพันนะครับราคาปรับลงให้ สามารถแตะต้องได้นะฮะ ย้ำก่อนนะฮะอันนี้คือเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบนะครับ ครับ การอบชุบ ถ้าไม่มีปัญหาทางเทคนิคก็ ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะแต่ว่านี่มันผิดพลาด พอดีกล้องมันอยู่ใกล้เตานะฮะความร้อนของเตามัน พุ่งเข้ามามันก็ ทำให้กล้องเนี่ยถ่ายไม่ได้นะฮะมันตัด ถ่ายแล้วตัดถ่ายแล้วตัดก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะฮะแต่ รับประกันนะความการชุบนะฮะ การชุบนะครับ นี่เห็นไหมสวยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นขนาดกลางนะฮะไม่ใช่เล็ก จนเกินไปนะครับเหมาะสำหรับการ เข้าป่านะฮะ ฟันไม้ไผ่ตามไม้ไผ่อะไรได้หมดนะครับ อีกอย่างผมก็ไม่ได้รับ นะเพราะว่า เวลาลูกค้าสั่งนะอย่างที่ผมบอกมันจะไปแทงกล่องนะกลัวมันทะลุนะครับมัน เวลาลูกค้าซื้อก็ แนะนำว่าไปรับก่อนนะฮะ สุดท้ายนะครับแนะนำลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าใครเอาไปนะฮะมีด แนะนำว่า อย่าไป ฟันมั่วซั่วนะฮะ นะครับ เราต้องดูมีดว่ามันใช้งานหนักได้ไหมนะฮะไม่ใช่ว่าฟันมั่วซั่ว แล้วก็ฟันก็อย่างงัดนะครับ แล้วก็ต้องรู้นะไม้อะไรฟันได้ไม่ได้นะฮะ เพราะทุกอย่าง มีขีดจำกัดนะครับ ต้องเข้าใจเนาะนะครับ ต้องเข้าใจเนาะนะครับเนาะครับ ครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะ พูดเยอะไม่ได้ครับ มันติดคอตรงนี้ฮะมันไม่ออกเลยนะฮะ ครับก็เพิ่งตื่นจากนอนนะฮะนอน ตอนกลางวันนะครับ ปกติก็ เป็นคนไม่ชอบนอนนะครับ กลางวันนะฮะแต่วันนี้ก็นอนนะเพราะว่า สุขภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะครับก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ